สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้มาพูดถึงโลกิกันใน episode ที่ 1 กันครับ หลังจากที่ตัวซีรีส์ได้ออกตอนแรกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตัวเนื้อเรื่องก็ได้เฉลยข้อมูลจากใน trailer มาหลายอย่างก็ได้ความกระจ่างกันไปนะครับ ทั้งประเด็นของ DB Cooper ทั้งเหตุผลว่าทำไมโลกิจึงโดนจับตัวมาโดย TVA และเป้าหมายที่โมเบียสต้องการให้ God of Mischief คนนี้ร่วมมือด้วย เรียกได้ว่าเป็น 50 นาทีที่สนุกใช้ได้เลยนะครับ เอาละยังไงก็ตามวิดีโอนี้ผมอ้างอิงข้อมูลมาจาก New Rockstar ที่ได้ตั้งทฤษฎีเอาไว้ 3 ข้อว่าทำไมโลกิถึงโดนจับ ทำไมไม่เป็น Thanos หรือว่า Avengers ที่มีส่วนสำคัญในการกลับไปยังไทม์ไลน์ต่างๆ เพื่อเอา Infinity Stone กลับมากอบกู้สิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาลที่โดน Thanos ดีดหายไป ทั้งนี้ก่อนจะเริ่มวิดีโอนะครับ The Moof สนับสนุนโดย Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด TMOOF6 เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกและไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้โค้ด The Moof ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ ประเด็นข้อมูลสำคัญในช่วงต้นของ episode ที่ 1 ก็คือต้นกำเนิดขององค์กร Time Variance Authority นั้นมีที่มาจากสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างไทม์ไลน์ต่างๆ ที่ถูกเรียกว่า Multiversal War การแตกแขนงของเส้นเวลาทำให้เกิดจักรวาลเหล่านี้ขึ้นมานำไปสู่การรบราฆ่าฟันกันเอง ซึ่งในตอนนั้นที่ Time Keeper ได้ถือกำเนิดและเข้ามากำกับดูแลจัดระเบียบไทม์ไลน์ที่รกรุงรังเหล่านี้ให้กลายเป็นเส้นแขนงเดียวขึ้นมาครับ โดยเราเรียกเส้นเวลาสุดท้ายอันนี้ว่า The Sacred Timeline จากนั้น Time Keeper ทั้ง 3 ก็ก่อตั้งองค์กร TVA ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่รักษากฎระเบียบ ไม่ให้มีใครสร้างเส้นแบ่งเวลาขึ้นมาจนเกิดเป็นไทม์ไลน์อื่นๆ ที่จะนำไปสู่สงครามได้อีก ซึ่ง TVA เรียกคนที่ปั่นป่วนไทม์ไลน์เหล่านี้ว่า Variant ครับ และถ้าเอาตามความเข้าใจของผมก็คือ Variant อาจจะทำไปโดยตั้งใจ หรือว่าอาจจะทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นกับโลกิ เพราะสิ่งที่เขาทำก็เป็นเพียงแค่การเอาตัวรอดจากการโดนจับโดยใช้ Tesseract เท่านั้นยังไงก็ตามนะครับ TVA ที่จับตาดูอยู่ก็สามารถประมาณการและสรุปผลได้ว่าการที่โลกิหนีไปได้แบบนั้นจะส่งผลต่อ Sacred Timeline มากเกินไป เจ้าหน้าที่ขององค์กรนี้ก็เลย take action ลงไปจัดการจับกุมตัวเทพวายร้ายคนนี้มาในที่สุด โดยที่โลกิยังไม่ได้ลงมือทำร้ายใครเลยด้วยซ้ำ นอกจากนั้นมิสมินิตยังให้คำจำกัดความเกี่ยวกับ Nexus Event เอาไว้ด้วยนะครับว่ามันคือการแตกแขนงของไทม์ไลน์ออกไปจาก Sacred Timeline ครับ ฉะนั้นเราจึงพอจะสรุปได้ในเบื้องต้นแล้วล่ะครับว่า TVA จะลงมือก็ต่อเมื่อเกิด Nexus Event ใดๆก็ตาม ที่ก่อให้เกิดเส้นแยกออกไปแบบชัดเจนครับ กลับกันนะครับถ้า Nexus Event เกิดขึ้นแต่ยังวิ่งไปในเส้นสายของไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์ TVA ก็อาจจะไม่ได้ไปแตะต้องคนเหล่านั้นนั่นเองทีนี้ความน่าสนใจก็คือ Nexus Event ที่เกิดจากการแยกของไทม์ไลน์นั้นมีความเสี่ยงสูงมากที่จะมาจากการกระทำของ Avenger ที่เดินทางย้อนเวลากลับไปเอา Infinity Stone มาใช้หรือว่าจะเป็นการข้ามมาของ Thanos จากเหตุการณ์ใน Endgame ครับรวมทั้งการที่แคปไม่ได้กลับมาแต่เลือกที่จะย้อนไปใช้ชีวิตกับเพ็กกี้คาร์เตอร์ในปี 1940 อีเวนต์เหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญทั้งนั้นนะครับแต่ว่า TVA กลับปล่อยให้เกิดขึ้นต่อไปซึ่ง Renslayer ก็ให้คำตอบกับโลกิว่าการกระทำเฉกเช่นที่ Avenger ทำนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นทีมโตเอกจึงรอดตัวไปครับแต่ว่าทั้งนี้ทาง New Rockstar ก็ตั้งสมมติฐานแรกขึ้นมานะครับว่าอันที่จริงแล้วสตีฟโรเจอร์หรือว่าแม้แต่ Thanos เองก็อาจจะเคยถูกพาตัวมายังที่นี่แล้วก็ได้ทว่าการพิจารณาคดีนั้นได้ข้อสรุปว่าพวกเขาไม่มีความผิดหรือก็คือไม่มีผลกระทบต่อ Sacred Timeline ครับทั้งสองก็เลยโดนปล่อยตัวไปใช้ชีวิตในเส้นเรื่องปกติในที่สุด เหตุผลที่สนับสนุนเรื่องนี้ก็คือถ้าอ้างอิงจาก comic Thanos เองก็เคยโดนเรียกให้มาไต่สวนพิจารณาความผิดโดยตุลาการสามหน้าด้วยตัวเองนะครับจากการที่เขาลงมือดีดนิ้วจนทำให้คนหายไปครึ่งจักรวาลทว่าผลการตัดสินก็สรุปว่า Thanos นั้นไม่มีความผิดนะครับเพราะเขาไม่ได้ฝืนกฎธรรมชาติคือเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับนอกจากนั้นในฉากที่โมเบียสอธิบายกระบวนการตัดสินว่าจะยอมหรือไม่ยอมให้ Nexus Event เกิดขึ้นได้หรือเปล่ามันไม่ได้อยู่ในอำนาจของ TVA ครับแต่เขาก็ไม่ได้บอกเราตรงๆนะว่าใครจะเป็นคนตัดสินอาจจะเป็น Time Keeper เป็น Cosmic Entity ตนอื่นก็ได้ซึ่งเดากันว่าโมเบียสอาจจะหมายถึง Living Tribunal ตุลาการสามหน้าหรือว่าตุลาการพิพากษาแห่งจักรวาลนั่นเองฉะนั้นก็แปลว่า Thanos ใน MCU เองก็อาจจะโดนเรียกไปพิพากษาแบบใน comic มาแล้วแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องยังไม่ได้บอกเล่าเหตุการณ์นี้ออกมาก็เป็นไปได้หรือว่าจะเป็นกรณีของแคปที่ไม่ยอมกลับมามันจะมีแว็บหนึ่งในเรื่องหลังจากที่โลกิโดนจับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโดนจับมาเช่นกันซึ่งถ้าลองดูดีๆนะครับรูปร่างหน้าตาของเธอคนนี้คล้ายกับเพ็กกี้คาร์เตอร์อยู่เหมือนกันและถ้าเป็นเธอจริงๆบางทีเพ็กกี้อาจจะถูกพามาเพื่อให้การสนับสนุนสตีฟก็ได้ครับว่าเขานั้นปลอดภัยและจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อ Sacred Timeline อย่างแน่นอนโดยสรุปก็คือทฤษฎีแรกกำลังจะบอกเรานะครับว่า Thanos กับสตีฟก็โดนเหมือนโลกินั่นแหละครับแต่ว่าผลการพิจารณาคดีความของทั้งสองได้รับการรับรองว่าจะไม่ส่งผลจนเกิดเป็นสงคราม Multiversal War ขึ้นมานั่นเอง เอาล่ะต่อไปสมมติฐานที่2นะครับอันนี้ผมว่าคนดูส่วนใหญ่ก็จะตีความแบบนี้คล้ายๆกันหมดนั่นก็คือทุกๆการกระทำทั้งหมดของ Avenger การกลับมาของ Thanos และจบชีวิตลงใน Endgame การตายของ Iron Man หรือว่าการแยกไปของ Steve คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นใน Sacred Timeline อยู่แล้วฉะนั้นมันคือการกลั่นกรองมาแล้วโดย Timekeeper นะครับว่านี่คือเส้นเรื่องที่มีลำดับเวลากับเหตุการณ์ที่เหมาะสมสงบสุขและก็แน่นอนว่าจะไม่เกิดสงครามขึ้นครับ เอาละครับและสมมติฐานที่ 3 ข้อสุดท้ายนั้นน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับทฤษฎีนี้ไม่ได้พยายามอธิบายในแง่มุมของ Avenger หรือว่า Thanos แต่ว่าพยายามเจาะจงไปที่โลกิโดยตรงเนื่องจากเราเชื่อว่ามันกำลังเกิดความระส่ำระสายภายในองค์กร TVA ลามไปจนถึง Timekeeper ด้วยครับยกตัวอย่างฉากที่โลกิถามหา Timekeeper เพราะอยากคุยกับคนเหล่านั้นโดยตรงทว่า Renslayer กลับตอบมาว่าพวกเขากำลังยุ่งและคงไม่มีเวลามาพูดคุยด้วยได้ในขณะเดียวกันการเข้ามาใน TVA เราจะได้เห็นแผ่นป้ายหรือว่าข้อความโฆษณาชวนเชื่อมากมายที่กำลังชี้นำให้เราเชื่อว่า TVA คือองค์กรคุณธรรมที่พยายามค้ำจุนความสงบของจักรวาลเอาไว้ แต่ถ้าเรามองในมุมกลับกันนะครับ การกระทำดังกล่าวก็เทียบได้กับการเป็นทรราชยึดอำนาจทั้งหมดเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว เพราะว่า TVA จะเป็นคนเลือกนะครับว่าใครจะเป็นคนชนะใครจะแพ้ โดยไม่ได้เปิดโอกาสถึงความเป็นไปได้อื่นๆเลย ยิ่งคำเฉลยในตอนจบที่บอกถึง Variant โลกิที่กำลังบ่อนทำลาย TVA อยู่ก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่าองค์กรนี้อาจจะมีเบื้องหลังบางอย่างซ่อนอยู่ และที่แน่ๆก็คือพวกเขามองโลกิเป็นตัวอันตรายครับ ฉะนั้นการที่โลกิคนนี้ได้ Tesseract มาแล้ววาร์ปหนีไปโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย TVA ที่กลัว God of Mischief ผู้นี้อยู่แล้วก็เลยเข้าไปจับกุมตัวทันทีครับเผลอๆบางทีนะครับเส้นแยกไทม์ไลน์เส้นนั้นอาจจะไม่ใช่ผลของการกระทำของโลกิคนนี้ แต่เป็นเหตุมาจาก Variant โลกิที่ TVA กำลังตามจับตัวอยู่ก็เป็นไปได้ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดครับเอาละท้ายสุดคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็แวะมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ